ไปลอนตอนนี้ก็โอ้ยโดนเยอะครับต้อง flicker เลยแล้วดีเวยโอ้ยเก็บยาก่อนแล้วยืนมองครับแล้วเขาเอาได้นะมีสตีโฟกัสด้านหลังโบนัสกำลังมาครับต้องอาซาหน่อยครับแต่โฟสเวตไม่ได้ตายง่ายขนาดนั้นครับเป็นการเล่นที่มากไปเองครับของทางฝั่ง HKA
พยายามบีบเอาติออกมาจากฟงครับ
ลำยัดเลยครับแล้วได้สตีโฟกัสมาจากฟงแล้ว
เลนกลาง
ยืนมองเน้นตี tower ไปก่อนเฟดรีวายไปดึง space สวยงามมากกัดลูกสวยแล้วใส่เข้ามาด้านหน้าตัวโลยกมาฟ้องเป็นลมฮะเอฟขึ้นมาแล้วตรงนี้เฟกเพทำหน้าที่เหมือนเดิมกดวิกแล้วไปไล่ฮะควงเข้าไปควงเข้าไปเจ็บเองครับ
เอาต่อปะเนี่ย เล่นลึกมากนะฮะ
โอ้โหแหลมจะจัดแหลมกว่านี้ก็แหลมเจริญแล้วฮะ
โอ้โห
โอ้ยเปิดร้านเลยฮะไปกินซีฟู้ดดีกว่า
เอาล่ะครับจะจบบ้านเลยหรือเปล่าเอาเบลมา
อุ้ยแล้ว ตีแล้วกดไม่ทันนะโอ้ยยังเทสดีไม่พอแต่ข้างหน้ามาลำใส่ดีบูมมือลำสระบุรีโอ้ลำยันตายลำเอาตาย
อีก5วินาทีเกิดขึ้นมาครับกอสเลเยอร์แล้วทาง PSG เหมือนจะไล่แล้วครับพี่โล
เดี๋ยวปูแล้วทุบไอ้ทุบฟอทุบฟอทุบคุชีโดนทุบแล้วฟอซาเวส
หายไป3อย่างนี้น่าจะจบเกมแน่นอนหรือเปล่า ยังไงมันก็ยากครับที่จะป้องกันตรงนี้ครับ HK
มาดิ
2 คนต่อ4คนมันจะกันยังไงอะ
ไป บ้านตีบ้านตีบ้าน บ้านรอบ้าน คลิป
ออกบัญชาการเหรอ จะเอาคนก่อนอะทำไมอะก็เอาได้คนก่อนแล้วก็ได้บ้านด้วยครับแล้วก็ได้แมตช์ด้วยครับ PSG Esports